เมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2566 เวลา 9 นาฬิกา
เทศบาลช่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเพื่อสังคมประชาทั้งสิ้นมีชีวิตสุขสันต์ทั่วไป
ณห้องประชุมสำนักงานเทศบาลตำบลวัดโบสถ์ นายสมศักดิ์ ลิ่มพันธ์ นายกเทศมนตรีตำบลวัดโบสถ์
ปรับปรุงเมืองให้ประเทืองและงามวิไลผ่านอาคารหนทางน้ำใสเรื่องรุ่งไกลนักหนา
เป็นประธานโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรม บุคลากรในหน่วยงานประจำปีงบประมาณพ.ศ.
เทศบาลช่วยรับงานมากมายหลายด้านเกิดวิตายวุ่นวายย้ายบ้านเทศบาลต้องรับแจ้งมา
2566 โดยมีนายสันติเพชรเนียม รองนายกเทศมนตรี นายอาดุลอ่ำปอด รองนายกเทศมนตรี
เราทำการอนามัยพร้อมไปทุกคราเมืองนครวิวัฒนาเป็นขวัญตาชนไกล
นายคำรณสังสุข ประธานสภาเทศบาลตำบลวัดโบสถ์ พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาลตำบลวัดโบสถ์ร่วมพิธีเปิดดังกล่าว
เทศบาลคือบันไดของการปกครองตามคันลองแห่งวิถีประเพณีประชาธิปไตย
สำหรับโครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรมบุคลากรในหน่วยงานประจำปีงบประมาณ พ. ศ.
เพื่อฝึกฝนพลเมืองให้จำฝังใจ
2566 งานการเจ้าหน้าที่ฝ่ายอำนวยการ
ด้วยการรับงานทำไปเพราะตนเองได้เป็นสำคัญ
สำนักปลัดเทศบาล ได้จัดโครงการดังกล่าวขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้คณะผู้บริหาร
มีผู้แทนเขตของเราเข้าไปพร้อมสิ้น
สมาชิกสภาเทศบาลตำบลวัดโบสถ์
รวมรับการปกครองท้องถิ่นนำพาดินสุขสันต์ทั่วไป
และบุคลากรในหน่วยงานเทศบาลตำบลวัดโบสถ์สามารถนำความรู้ที่ได้รับ
เทศบาลก็คือเรานี่เองสำคัญเทศบาลนี่จึงสำคัญจงพร้อมกันคอยร่วมมือ
ไปใช้ในการปฏิบัติงาน และมีมาตรฐานยึดมั่นตามหลักคุณธรรมจริยธรรม และเป็นแบบอย่างที่ดี ส่งผลให้ประชาชนเกิดความเชื่อมั่นในการบริหารงานของเทศบาล และดำรงตนอย่างมีความสุข อีกทั้งยังมีการส่งเสริมให้คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาลตำบลวัดโบสถ์
เทศบาลช่วยรับงานปกครองท้องถิ่นเพื่อสังคมประชาทั้งสิ้นมีชีวิตสุขสันต์ทั่วไป
พนักงานเทศบาล พนักงานครูเทศบาล ลูกจ้างประจำ และพนักงานจ้างของเทศบาลตำบลวัดโบสถ์ได้มีความรู้ความเข้าใจด้านวินัยคุณธรรมจริยธรรม
ปรับปรุงเมืองให้ประเทืองและงามวิไลผ่านอาคารหนทางน้ำไฟเรื่องรุ่งไกลนักหนา
และจรรยาบรรณของข้าราชการที่บัญญัติไว้เป็นข้อกฎหมายกฎ
เทศบาลช่วยรับงานมากมายหลายด้านเกิดวิตายวุ่นวายย้ายบ้านเทศบาลต้องรับแจ้งมา
ระเบียบ ได้เล็งเห็นความสำคัญและเสริมสร้างภาพลักษณ์ของหน่วยงาน ให้มีความโปร่งใสและเป็นธรรม
เราทำการอนามัยพร้อมไปทุกคราเมืองนครวิวัฒนาเป็นขวัญตาชนไกล
และมุ่งหวังส่งเสริมให้ผู้เข้ารับการอบรม มีกระบวนทัศน์วัฒนธรรม และค่านิยมในการปฏิบัติงาน
เทศบาลคือบันไดของการปกครองตามคันลองแห่งวิถีประเพณีประชาธิปไตย
ที่มุ่งเพิ่มสมรรถนะและพัฒนาระบบราชการไทย โดยยึดหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี
เพื่อฝึกฝนพลเมืองให้จำฝังใจ
เป็นแนวทางในการปฏิบัติราชการ และยังส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา
ด้วยการรับงานทำไปเพราะตนเองได้เป็นสำคัญ มีผู้แทนเขตของเราเข้าไปพร้อมสิ้นรวมรับงานปกครองท้องถิ่นนำพานินสุขสันต์ทั่วไป
ให้กับผู้เข้าร่วมการอบรม ในการนำไปเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน การพัฒนาคุณภาพชีวิต และการทำงานให้มีคุณลักษณะ
เทศบาลก็คือเรานี่เองสำคัญเทศบาลนี่จึงสำคัญจงพร้อมกันคอยร่วมมือ
เป็นข้าราชการยุคใหม่ที่มีคุณธรรมจริยธรรม โดยวิทยากรได้แก่พระมหาประหยัดฐานวโร เจ้าอาวาสวัดกุญชรทรงธรรม และนายคงศักดิ์มาตังครัตน์ อัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดพิษณุโลก นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมการให้ความรู้การปฏิบัติงานแก่พนักงานเทศบาล โดยหัวหน้าส่วนราชการของเทศบาลตำบลวัดโบสถ์ สำนักปลัดเทศบาล ให้ความรู้ในหัวข้อเรื่อง การดูแลและแก้ไขคอมพิวเตอร์เบื้องต้น วิทยากรโดยนายจักรพงศ์วิจิตรพงษา ตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายปกครอง กองคลังให้ความรู้ในหัวข้อเรื่อง แนวทางปฏิบัติในการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างโดยวิธีประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ ผ่านระบบจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐด้วยอิเล็กทรอนิกส์ วิทยากรโดยนางราตรีบัวแก้ว ตำแหน่งผู้อำนวยการกองคลัง กองช่างให้ความรู้ในหัวข้อเรื่องความปลอดภัยในการก่อสร้าง วิทยากรโดยนายกนิษฐ์สุดสัง ตำแหน่งนายช่างโยธาอาวุโส กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมให้ความรู้ในหัวข้อเรื่องฝุ่น PM 2.5 วิทยากรโดยนางสาวปางนรินทร์ สอนทเดช นักวิชาการสุขาภิบาลปฏิบัติการ กองการประปาให้ความรู้ในหัวข้อเรื่องวิธีการตรวจสอบการแตกรั่วของท่อและอุปกรณ์ประปาภายในบ้าน วิทยากรโดยสิบเอกณรงค์ปานโท ตำแหน่งเจ้าพนักงานประปาชำนาญงาน รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองการประปา
โดยเฉพาะการปฏิบัติหน้าที่นั้น จะต้องปฏิบัติหน้าที่ให้อยู่ในกรอบคุณธรรมจริยธรรม ในการนี้เทศบาลตำบลวัดโบสถ์จึงได้จัดทำโครงการอบรมพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม บุคลากรในหน่วยงานประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 องค์กร บุคลากรและสังคม อันเป็นการป้องกันการแก้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน สร้างเสริมจิตสำนึกคุณธรรม ขับเคลื่อนค่านิยมเพื่อแก้ปัญหาการทุจริต ในการอบรมครั้งนี้ ได้รับความอนุเคราะห์จากพระมหา ประหยัดฐานะวโร เจ้าอาวาสวัดกุญชรทรงธรรม